ให้กินดีไหม ให้กินดีไหมข้าวเย็นเนี่ยหมาดื้อหมาแทะตรงขอบประตูนั้น นู่นน่ะหลุดออกไปแล้วเป็นก้อน แทะอย่างเดียวแม่โอ๋ไม่ว่ากินเข้าไปด้วยแล้วมันก็จะอ้วกออกมา หมาทำยังไง หมาเริ่มหลังๆเนี่ยวันสองวันมาเนี่ย หมาไม่ฉี่ในที่ของตัวเองหมาดีอยู่หนึ่งอาทิตย์รู้จักที่ฉี่ แต่วันสองวันมานี้หมาฉี่ทั่วพื้นเลยเหมือนแกล้งแม่ ฮะ หมาควรได้กินข้าวเย็นไหม หมาควรไหม หมากินกระดูกวัวไปแล้วกันวันนี้เนี่ยเนี่ย ไม่ได้กินแล้วข้าวเย็นน่ะเพราะว่าฝนตกด้วยงดไปเลยแล้วกินเช้าทีเดียวหรือจะกินขี้ตัวเองก็ได้แม่ไม่ว่ากินให้เกลี้ยงนะ รู้ไหม โอ้โห ไม่ต้องมองไม่มีใครช่วยเหลือไม่มีใครช่วยเหลือนอนไปเลยนอนเป็นหมาอดอยากไปเลย ดูสายตามัน ดูสายตามันนะ นอนเป็นหมาอดอยากไปเลย เฮ้อ เนี่ยเหลือกมองแม่ฮึม เป็นหมาอด ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินเลยข้าวอะงด หมาดื้อ เฮ้อ อย่าอย่าพุ่งมาเชียวนะอย่า อย่า <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว บอกว่าไม่อย่า อย่าอย่าอย่าพุ่งมาดูสิโหดร้ายป่ะ เถียงด้วย เถียงด้วยต่างหาก เฮ้อ เฮ้อ ว่าจะไม่ให้กินข้าวเฮ้อพอได้ข้าวไปเป็นไรดีด ฮึมฮึม ดูดูดูเห็นไหม ฮึมฮึม เล็งอะไรอีก อือหือ งับเป็ดไปอย่างงับที่นอน <laughs> ไม่ต้องมาบอกแล้วว่าร้านนี้ไม่ขายหมาขายของสุนัข ไม่ขายของหมา ไม่ต้อนรับหมา พาเพลินหยุดนี่เห็นอะไรไหม ฮึม ฮึมฮึม ฮึมฮึม เมื่อวานก็พังกองเครื่องนอนแม่ ฮึม พังร้านแม่เหรอพังร้านแม่เหรอ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ฮึม อย่าซ่าอย่าซ่า เห็นไหมเนี่ย ฮึมฮึม จ้องเหรอจ้องเหรอเอาสิเอาสิเอาสิทำท่าโดดเหรอ เดี๋ยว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 ลิงหลอกเจ้าเหรอ ไปเล่นดีๆไม่งั้นก็นอนอย่าคึกนะเพิ่งกินอิ่ม ไปเลย โวยวายตบตบตบโวยวายตบตบ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเฮ้อเฮ้อเฮ้อ จะรื้อของอีกแล้วเหรอ ฮะ โอ้โห ไปนั่งนิ่งๆหน่อยได้ไหมนั่งนิ่งๆหน่อยนั่งนิ่งๆหน่อย นั่นไงง่วงแล้วก็ไปนอน ไม่ได้ลงไปกินข้าว อันนี้คือแบบถ้าเขาคือช่วงนี้มันจะกินข้าวบนบ้าน ทุกเย็นเลยเพราะฝนตก แม่บอกก็ต้องรอน้องฉี่อึก่อนแล้วก็ค่อยลงไปกินข้าวเพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวน้องจะเล่นขี้ แล้วจะลำบาก ไม่ต้องไปมองมองทำไมลูกพี่แพนด้าเดี๋ยวให้พี่แพนด้ากัดหูเลย อ่ะอ่ะอยู่กับพัดลมอีก วิ่งวิ่งดีดๆเมื่อกี้นี่คือหมดฤทธิ์แล้วนะคะท่านผู้ชมแม่โอ๋ก็จะลงไปกินข้าวได้ละ อ่ะก็นอนไป นะเดี๋ยวแม่มาแม่ไปกินข้าวก่อน อย่า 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 หยุด หยุดอย่าทำท่าจังก้าแบบนี้ อย่าหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดหยุดเลย เนี่ยกระโดดเข้ามากัดเขา นั่นเข้ามาพื้นที่เขา อย่า ไป อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะลงไปเล่นด้วยขอปิดคอมก่อนเข้าใจไหม เข้าใจไหมเดี๋ยวจะลงไปเล่นด้วย หยุด พอ หยุด โวยวายอะไรเห่าอะไรเมื่อกี้เนี้ยเห่าอะไร ทำไม มีปัญหาอะไรจะทำงาน บอกก็ขอปิดคอมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะลงไปเล่นด้วยยังยังพังพังของแม่เดี๋ยวตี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  ออกไปออกไป มาพัง barrier แม่ได้ไงเดี๋ยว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  พูดไม่ฟังหมาพูดไม่ฟังยังยังหรือของแม่หรือของแม่ อืมพาเพลิน ยัง ทำไมเป็นแบบนี้ ยังอีก เดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นสงบเสงี่ยมเดี๋ยวแม่กระโดดเอก นี่ดูอะไรกันนะค่อยๆนะ ค่อยๆนะ นี่นี่ อ้าวหอยหลอกแม่เหรอ
นี่นอนกระตุกกระตุกกระตุกอ้ยู่
โอ เห็นป้าบอกว่าหลับกระตุกกระตุกพอแม่เปิดกล้องเท่านั้นแหละ ตื่นเลยโอ้โหอะไรอ่ะ
ประสาทสัมผัสไว
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมแป๊บ ป้าบอกว่าขึ้นมานอนเองด้วยนะ ไม่ได้แบบเรียกร้องเลย โอ้จะขออะไรเมื่อกี้ปี๊ดปี๊ดปี๊ดกับแม่ไปแล้วนี่จะอะไรอีกทำเป็นน่ารักทำเป็นเด็กดี พาเพลินไม่ดุไม่ซน เมื่อกี้เห่าบังคับแม่ให้เลิกทำงานอ่ะ
เหรอ
เออยืนทำเนี้ย
นี่ก็พูดอย่างเงี้ย
ก็บอกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวลงมาเล่นด้วย ถ้าเล่นกับมันก็คือเป็นกระสอบทรายให้มันงับน่ะนะแล้วใครอยากจะเล่น ฮะโอ้โห
รู้ตัวไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้วจะหลับแล้ว นั่นไง ม้อยแล้วอ่ะนอนนอนนอนแม่ไม่กวนแม่ไม่พล่ามแม่ไม่พูด
แล้วแล้วป้าจะนอนยังไงอ่ะ
ป้าก็นอนท่านี้แหละป้าบอกเขาจะนอนยังไงป้าก็นอนท่านี้นั่งดูไป อ่ะโอเค เอาละวะเอาละวะ
จะนอนหลับตรงนี้ไม่ได้นะ
พาเพลินป้าเขาจะนอนเหรอลูกแล้วหนูจะนอนอย่างนั้นไม่ได้หนูนั่งข้างๆสิป้าหนูนั่งข้างๆป้าดิลูก ฮะนอนอย่างนี้ไม่ได้นะหนูตัวไม่เล็กนะลูก
อยู่ดีก็เดินมานอนเดิน
แล้วเดินมานอนทับเลย ยังไงอะ อย่างนั้นไม่ได้ป้าเขาจะนอนไงอะลูก หนูไม่สอนเหรอ หนูก็ง่วง
หืม
เอ้าทำไงอ่ะ แล้วเลียลิ้นทำไมเลียทำไมจมูกอ่ะเป็นอะไร โอ้ยไหลหาวแล้วอ่ะนอนปะเอามือลูบหัวเขาหน่อย ลูบหัวเขาหน่อย นั่นน่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะเอียงลงไปเอียงไปอ๋อเออเออนะข้างๆปะอ่ะนะง่วงมาก จะกัดปอกคออ่ะนอนนอนนอนกันดีๆนะ